ตุลา พี่เห็นนะตุลา พี่เห็นนะความพยายามสูงมากเลย <laughs> พี่เห็นนะว่าตุลาจะทำอะไรลูก ตอด
ช่วงเวลาที่มีความสุขของหนูตุลา
จักไหวไหวไหวพี่จักไหวไหวไหว
เด็กเขาเนี่ยโตขึ้นทุกวันครับ เริ่มกล้าที่จะเล่นอะไรมากขึ้น สร้างรอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะให้กันได้ทุกวัน
ใช่ไหม
ถึงแม้ว่าน้องเนี่ยจะขยันสร้างวีรกรรมให้พี่ๆได้ปวดหัวเล่นแบบเบาๆได้ทุกวัน
ดีแล้วลูก
ตดแล้วอึวันหนึ่งเนี่ยไม่รู้กี่รอบ ทำท่าเบ่งแล้วฉี่วันหนึ่งเนี่ยไม่รู้กี่ครั้ง สำหรับเฉพาะค่าถุงขยะสีดำและกระดาษชำระเนี่ย เดือนหนึ่งหมดไปเยอะเลยครับ
พี่ตื่นมาเห็นตุลาก็ไปยืนพิงน้องจักหลับอยู่นั่นน่ะ
ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยพี่ๆอาจจะเหนื่อยหน่อยนึงครับ เพราะว่าน้องตุลาเนี่ยเขาไม่ยอมล้มตัวลงนอน เริ่มจะติดการยืนนอน ไม่ยอมยืนนอนแบบตัวเดียวด้วยนะครับ ต้องยืนแนบชิดกับพี่ตลอดเวลาเลยครับ
เดี๋ยวก่อน
ช้างป่าเนี่ยลักษณะการยืนนอนโดยสัญชาตญาณก็คือการป้องกันระวังภัยให้กับโขลงนะครับ ช้างป่าที่เป็นแม่แปลกหรือเป็นหัวหน้าโขลงเขาจะยืนนอนครับ เพื่อป้องกันเด็กๆและช้างในโขลงจะได้รับอันตราย เพราะฉะนั้นการยืนหลับของแม่แปลกหรือหัวหน้าโขลงเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นยามให้กับโขลงครับ สำหรับตุลาเนี่ยถ้าเราสังเกตตุลาเขาจะมีอาการระแวงอย่างเดียวครับ ระแวงกลัวที่จะอยู่ตัวเดียว ระแวงกลัวพี่จะออกไปตุลาจะเป็นแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเลยครับ ทั้งตอนอยู่ในคอกใหญ่แล้วก็คอกเล็กครับ พี่ๆเนี่ยไม่เคยทิ้งน้องให้อยู่ตัวเดียว เพราะว่ากลัวว่าน้องจะเครียด แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยเคยชินกับชีวิตประจำวันของเขาครับ เด็กเขาเกิดจิตใต้สำนึกขึ้นมา เลยฝังใจกลัวว่าจะถูกทิ้ง พี่ๆที่ดูแลตอนนี้ก็พยายามปรับให้น้องเนี่ยกลับมานอนปกติให้ได้อยู่ครับ คงต้องใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะรายงานให้ฟังเป็นระยะนะครับ เอาล่ะกลับมาสู่สภาพปกติของเรากันดีกว่าครับ ความพยายามที่จะเล่นของตุลา เขาค่อยๆเขี่ย ค่อยๆแตะ ค่อยๆหยิบ เขาเนี่ยเก่งขึ้นนะครับ เป็นที่ถูกอกถูกใจแม่จันเขาจริงๆครับ เรามาดูความพยายามที่จะเล่นของตุลากัน กับลีลาคุณชายเนิบนาบนิ่มนวลชวนให้หลงรักครับ ในที่สุดเขาก็ลากสำเร็จแล้วนะครับ ค่อยๆใช้มือสอดเข้าไปตรงด้ามจับ แล้วค่อยๆลาก เก่งไหมล่ะครับ ฉลาดจริงๆ น้องของพี่แอด
ลากไว้พี่ลากมา
หนูเนี่ยไม่อยากจะอวดมากหรอกนะ เดี๋ยวทุกคนจะหมั่นไส้เอา แต่ว่าจะไม่อวดก็ไม่ได้ ขอหนูอวดสักนิดนึงเถอะนะ เพราะว่าหนูเนี่ยเก่งมากๆ พี่แอดครับ พี่แอดครับ พี่แอดเงียบทำไมอะครับ
อุตส่าห์ไปลากมา
พี่แอดเนี่ยกำลังปลื้มใจกับน้องของพี่อยู่ เก่งมากๆเลย
กระดาษแอลกอฮอล์
ว่าแต่ว่าตุลาจะลากมาทำไมอะครับ หนูเนี่ยก็ลากมาเล่นเฉยๆแหละครับพี่แอด เพราะว่าหนูอะไม่อยากกวนใจพี่ๆเขาสงสารเขา
ไม่รู้
เขาเหนื่อยกับหนูกันมามากพอแล้วอะครับ ทั้งคืนเลยไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนกัน โอ้โห จบสวยจังเลยครับตุลา จริงๆนะคะพี่แอด หนูลากมาเล่นตัวเดียว เชื่อหนูเถอะน่า นานๆทีได้เห็นเล่นอะไรจริงจังสักทีหนึ่ง เวลาที่ตุลาออกนอกบ้านแต่ละทีเนี่ยเขามีแต่เนิบนาบ เดินแต่ละก้าว ค่อยๆสำรวจ ค่อยๆแตะ ใช้ชีวิตแบบ Slow life ว่างั้นเถอะครับ วันนี้เนี่ยตุลาได้ใบหมากมา ถูกใจเขามากเลยครับ ฟาดไปฟาดมา เป็นอีกมุมหนึ่งครับ ที่เราเนี่ยไม่ค่อยจะได้เห็นกัน
ดึงได้ไหมลูกดึงได้ไหม ดึงได้ไหมลูก ดึงได้ไหม โอ้ลมมาเย็นมากเลยลูก เห็นข้างหลัง ใครเดินใครเดิน ใครเดินระแวงหลัง มันติดหูอ่ะ
เป็นความสุขของตุลากับของเล่นชิ้นใหม่ที่ถูกใจน้องมากนะครับ ขอฝากแม่ๆสนับสนุนกลุ่ม save คน save ช้าง เพื่อ support คนทำงานด้านอนุรักษ์สัตว์ป่าทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังในการดูแลสัตว์ป่าครับ หลังจากโอนแล้วช่วยแจ้งพี่จันกับพี่ปลาในกลุ่มด้วยนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ